ครับโนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดี มือหนาวๆครับอ่าสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดครับอู้อากาศครึมๆครับ ถือว่าอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องเด้ออ่ะ ฝาก เอฟ ซี ครับ อี พี อัปเดตสินค้าครับ เดือนประจำเดือนพฤศจิกายนเด้ออ่ะ ได้ยินข่าวว่าประเทศจีนครับอ่าสั่งซื้อข้าวไทยนะครับสองแสนตันพี่น้อง เขากำลังเป็นราคาเด้อนะครับ ฝาก เอฟ ซี บ่าวจงครับช่วงนี้ครับเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ อืมลำลำรวยๆเด้ออ่ะ จะมาอัปเดตสินค้าภายในร้านนะครับว่ามีอุปกรณ์มีรถไถนาจะขั้นมีรถจะขั้นเนาะไปไปเบิ่งกันครับ อุ้ยอากาศครับ อ่า เริ่มเย็นๆครับคุณนะมีนายแบบครับ <laughs> ได้หมาหน่อยมาไม้ซีโตพี่น้องครับ อ่าเอามาเฝ้าร้านช่วยครับคุณพระเอกเข้า อ่าไป อ่าพามาดูตั้งแต่หน้าร้านเข้ามา อ่ะ มา พิกัดร้านนะครับอยู่ บ้านโนนไทยครับพี่น้องครับตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับอ่าเส้นนี้จะไปเส้นไปบ้านดอนยานางเด้อ อ่าบ้านหลังแรกแล้วครับตรงป้ายบ้านเลยครับเนี่ยออกมาจากบ้านม่วงประมาณ เจ็ดกิโลครับ ไปพายางไปเบิ่งของในร้านครับเอาทุกซอกทุกมุมครับมือนี้ ประมาณยี่สิบนาที ประมาณนี้มา โอ้ตัวนี้มีเจ้าของแล้วครับนี่นี่นี่ เพิ่นมามัดจำเงินไว้ถือคอดเลขว่าสั้น <laughs> สี่ห้าเก้าหนึ่งครับ <laughs> โอ้งามเลยครับสาลีตัวนี้อ่ะอุปกรณ์ด้านบนนะครับล้อเหล็กคาดผานครับอ่า แบ่งขายทุกส่วนทุก อุปกรณ์ของรถไถนาเดินตามครับเนี่ย ล้อเหล็กเขาล่องอ้อยครับล่องมั่นนี่ครับเด้อ เอฟ ซี ที่ถามหาครับมีอยู่สองชุดครับ อ่าล้อเล็กมีสองชุด คันนี้ก็ติดมัดจำแล้วครับเนี่ย ติดมัดจำแล้วจะไปไล่ระบบครับ ไล่ระบบไฟให้ อ่าหน้าร้านก็มีสลีหลายคันพอสมควรอยู่ครับปุ่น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 อ่า รถไถนาอยู่ข้างหน้ามีสองคันกับโค้งเปล่าๆครับเออว่าที่สั่งกิโลอยู่ครับตัวโค้งตัวใส่บ่ได้ โอ้ยนี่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  <laughs> เออกำลังอัปเกรดครับนี่นี่ เอออีโวสามพี่น้องครับ เครื่องเสียงเต็มครับจัดเต็ม <laughs> รถแม่บ้านเพิ่นครับอ่ะตองของเพิ่นบ่ได้ครับ มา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 อุปกรณ์ล้อเล็กขาดผานเด้อ อ่ามีหลายชุดครับหลายชุดหลากหลายราคาแยกได้ทุกส่วนครับ เนี่ย อ่ะข้างๆข้างๆบ้านนี้มีอีกสองขั้นครับตัวนี้เป็น อี ที สี่หนึ่งศูนย์ครับสิบเอ็ดแรงครับสยาม เอฟ ซี ดี ครับนี่นี่ อ่ะ เออสวยๆเลยเออ ตัวนี้ก็โกลเด้นโบพี่น้องครับนี่นี่สายสูบน้ำเด้อราคาบ่แพงครับเนี่ย เออเปิดไว้ที่เก้าพันเก้าครับนี่นี่นี่โค้งก็งามเลยครับบิ๊กจิ๋วไล่เสือนี่ เออตัวนี้เจ้าของเดิมเก็บงานมาเรียบร้อยเออ <laughs> เก้าพันเก้าพี่น้องครับขั้นนี้ป่ะ เดินไปดูหน้าร้านฝั่งนี้ครับทีนี้ เออ โอ้ยไปกู้เขามาอยู่หลังรถท่านแล้วเอาลงอยู่ครับเนี่ยย่านฝนตกครับ ล้อยางครับอ่า ล้อยาง เหลือเยอะพอสมควรอยู่ดิ อันนี้เป็นยางแท้ครับอ่าขอบจุดเจ็ดห้าศูนย์ครับ อ่ามีทั้งเจ็ดจุดห้าแปดเก้าก็มีครับนี่นี่นี่ เอฟ ซี ทาง สุราษฎร์ประมาณนี้เนาะ จำบ่ผิด <laughs> นี่ครับนี่นี่ตัวนี้ล้อใหญ่ครับ เออ ล้อใหญ่ซูเปอร์สโตนนี่เก้าครับนี่ อ่าเก้าขีดสิบหก ยางเก้าขอบสิบหกแปดก็มีครับ แปดเจ็ดจุดห้าครับจนฮอดเก้าอ่า ยางครับยางยางยางอืมนี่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 ก็สวยตัวนี้เจ็ดเนี่ย เจ็ดจุดห้าขอบสิบหก นี่นี่ซุ้มยางไหมครับเหลืออยู่สามเส้นครับนี่โอ้ยไล่ไปไล่มาขายไปขายมาเหลือสามเส้นครับ <laughs> บ่ถือคู่กันพร้อม อ่ะ เดี๋ยวมาดูรถไถนาเดินตามในร้านครับ อ่าจะไปช้าๆนิดนึงเด้อ เพื่อบ่ให้ไล่ตาว่าสัน เอฟ ซี เพิ่นนะโอ้ยบ่าวจงจะทายเร็วหลายว่าสันไล่ตาว่าสัน อ่ะ อันนี้บิ๊กจิ๋วครับอาที่ลอยบิ๊กจิ๋วครับล้อยางผมเปลี่ยนใส่ใหม่เด้อนี่เด้อ ยางใหม่ครับโครงก็สวยมิเลเนียมสองพัน อ่ะสวยๆเลยครับผู้ใดถามหาโครงบิ๊กจิ๋วนี่ละมา อ่าอันนี้ก็งามได้เก้าห้าตัวนี้ เก้าห้าตัวนูน เนี่ยเก้าห้าตัวนูนโค้งกับนูนครับนี่นี่ คุณตัวคุ้มอยู่อาที่ลอยขึ้นกันได้ครับอยู่นั่น อ่าตัวนั้นก็เริ่มเป็นสยามแล้วครับหลังคาสมครับอ่า อาทีร้อยสยามอีนี่ นะครับ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ สิบเอ็ดแรงครับโครงสยามนี่ อ่าสายสิบเอ็ดแรงเด้อ จะยกจะแยกได้หมดนะครับมา คันต่อมา คันนี้ก็งามครับนี่ อาที่ร้อยครับอ่าส่วนใหญ่โค้งจะเป็นโค้งสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งตัวนู่นนะครับเด้อ อ่ะ เช็คระบบไล่สายเบิดแล้วครับพร้อมใส่งานนะครับเนี่ยผมเตรียมไว้สำหรับ เซตนาปัง อ่ะ เซตนาปังเด้อพร้อมเรียบร้อยอุ้ยได้ยินข่าวว่าประเทศจีน อ่าสิซื้อเขาไทยละกะสงครามเนาะ ระหว่างกัมพูชากับไทยนี่ไทยให้เขากัมพูชาเขามาขายไทยบ่ได้ครับทั้งมั่นทั้งเขากำลังเป็นราคาว่าสั่นเอา เป็นกำลังใจให้กันครับมา อันนี้ก็โค้งครับเนี่ยโค้งพัด X ครับโค้ง เอส ซี ไอ นี่ก็ว่างครับนี่ถอดหัวขายไปเรียบร้อย อ่าโค้งสวยด้านนี้เด้อ เบิ้งแท็กครับ แท็กยังไม่ไถนาเลย <laughs> ป่ะ มารอบๆครับ อุ้ยเซ็ตนี่ก็หลายเลยนี่เซ็ตเก้าสิบก็หลายอันนี้ร้อยยี่สิบครับ เอฟ ซี ดี นี่ อ่าอันนี้ก็ร้อยยี่สิบลิงลม ร้อยบิ๊กจิ๋ว ปุ่นอันนั้นก็สยาม อ่าที่ร้อยคืองามนะครับเนี่ยไปไก่บ่ครับปุ่นอ่า อันนี้เก้าสิบ อืม เก้าสิบเก้าสิบอ่าโทรมาสอบถามราคาได้มันหลายขั้นครับจะยกจะแยก ลูกค้าเสียวแต่โค้งเสียวแต่หัว เสียวแต่ล้อได้เบิดครับเบาจงแยกให้เบิด อ่ะเนี่ยบิ๊กเอ็มคันนี้ก็จะขายอยู่ดีนี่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  กำลังสั่งล้อยางมาใส่ให้ไหมครับนี่เอายางบรรทุกมาใส่ให้ต่อพ่วงให้เรียบร้อยนี่ เออที่ติดตามนะครับตัวนี้เป็นฟ้าแดงครับเครื่อง สองจุดเจ็ด ครับ เครื่อง สองพันเจ็ด เด้อ อ่าเครื่องได้นิ่มๆเลยครับ เออมันบ่ได้ขายว่าสิ ที่เป็นรถยกใช่ป่ะสัน <laughs> เออกำลังพิจารณาอยู่เนี่ย คันนี้ก็ติดมัดจำนี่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 มัดจำทางใจเด้อ อ่า สวยๆครับคันนี้ช้างทองอ่าที่เก้าสิบเนี่ยที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านั่นไปะ เดินมาดูหลังร้านนิดนึงนะครับรถไถนาสิมีอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบกลางๆประมาณสามสิบห้าคันนี่แหละ อ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับยากเกี่ยวเข่าครับ ยากเกี่ยวเข่าผมคงจักอยู่ว่า เอฟ ซี ผมกำลังเกี่ยวเข่าอยู่อ่ะ ขายเข่าขายน้ำแล้วกลับมาเด้อพี่น้องบัดที่นี่เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำเตรียมเฮ็ดหน้าปังครับ อ่าอันนี้ร้อยสิบนะ ร้อยสิบ นี่พระเอกของเขาก็ยังยั่งครับร้อยสิบพัดเอกยังยั่งเด้อ อันนั้นก็ร้อยสิบบิ๊กจิ๋ว เอ๊ะนี่ครับสูบน้ำ ได้แรงครับเนี่ย ได้แรง นี่สายสูบน้ำของแท้ครับขั้นนั้นเสียงได้นิ่มนะครับเอาไปจอดถิ่มไว้เลยบ่ต้องย่านคนลักครับ เนี่ยโอ้ยได้มาหน่อยมาใหม่ สามตัวมาเฝ้าร้านซอยมาเบื้องหลังร้านครับบ้านนี้ หลังร้านจะเอาประมาณสิบนาทีอ่าเป็นเก้าสิบครับเก้าแรงเนี่ย เก้าแรงบิ๊กจิ๋ว อ่า อันนี้ก็เก้าแรงลิงล่ม เออเออโบแมนลิงล่มครับสร้างทองสร้างทอง โอ้เก้าแรงช้างทอง อันนี้เป็นอาที่ลอยครับตาเล็กอ่า สยาม เอฟ ซี ดี เช็คให้ทุกขั้นแหละครับพร้อมใช้งานทุกคันนี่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 นำเสนอเด้อ อ่านำเสนอคันนี้เป็น ได้งามครับคันนี้ ได้งามได้เสียงนิ่มได้เดิมนี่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 เบื้องสีสันครับ โครงก็สวยอ่ะเบื้องชัดๆนิดนึงสติกกงสติกเกอร์ เมื่อหลัวอยู่นั่นคืออยู่นะผมได้โดนแท้ <laughs> ปกติถ้ารีวิวไปบ่อยๆ อ่ะบริเหตุอย่างครับคันนี้คือได้เดิมมาทั้งชุดครับรถมันขับได้ปกติเนี่ย ซ่อนโครงซ่อนขั้นรอยอย่างกระง่ามได้ครับนี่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 เอ๊ะเบื้องความแห้งครับ แห้งๆเลยมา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  อันนี้อาที่ลอยครับ อ่าอาทีร้อย เออลิงลมสายฟ้า อ่ะ มาคันสุดท้ายร้อยสิบ โอ้ย เออ อันนี้ก็ได้มาด่นพอสมควรครับเนี่ย <laughs> มาจากนครพนมยังไม่ทำอะไรเลยครับวาสิมาศ เหลือคันนี้แหละครับท่านอัปเกรดนี่เป็นคัดคู่ครับตัวนี้ ในสีสันเพิ่นได้งามอยู่ได้นี่สิบเอ็ดแรงครับ นี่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  ผิวแห้งๆอ่ะ หนึ่งเดียวคัดคู่ครับนี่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  โอ้ยอากาศกะเย็นๆครับ อากาศเย็นๆ อายุเขาหลายภาคเนาะ เนี่ยเขาบ้าจงกันนี่ครับเขากำครับพุ่น เกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ามันจะได้ตีเอาครับอืมกำลังเฮ็ดแนวตีอยู่เอาผ้าคลุมไว้ครับยานฝนตกเด้อ เอา เนี่ย พามาดูของแปลกครับพี่น้องเคยเห็นบ่มีหยังครับวันนี้ รถพลังงานแสงอาทิตย์ครับรถโซลาร์เซลล์เด้อ เออ ทาง เอฟ ซี ไผ่เสียวไปปรับปรุงอัปเกรดเออติดไส้ล้อครับนี่นี่ เอาไปสูบน้ำนาปังนี่ผมเฮ็ดปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วครับเห็นปลั๊กบ่ครับคุณ อ่า ปลั๊กไว้เลยไปเสียบกับปั๊มโซลาร์เซลล์ครับเสียบโอ้ยเสียบได้แล้วก็ยู่กับไว้บ้านเด้อ เออย่ามเสียวไปก็เอาขึ้นหลังรถเลยครับ เอาขึ้นหลังรถยู่ลงแล้วก็ไปสูบแล้วก็กลับมาเก็บครับขันอยู่ใกล้ๆขึ้นอยู่นะอยู่หลังได้เลย อ่าเนี่ยครับยุคใหม่ละพี่น้อง บริใส่น้ำมันครับตัวนี้ แต่ว่ากับพอสมควรครับในการเพชรเนาะนี่มีกล่องครับเนี่ยกล่องควบคุมแล้วก็มีมือจับเห็นไหมครับนี่นี่มือจับแนวอยู่นะอยู่หลังได้อ่ะ ย้ายสถานที่ได้ไปจ่อบาดาลไว้พี่น้องครับ จ่อบาดาลหรือว่าเครื่องสูบปั๊มน้ำที่ขึ้นจากห้วยจากหนองเนาะนี่ไปเสียบปลั๊กให้มันไหลอยู่บนมือบนเว้นเลยครับนี่ อ่า เอาโอ้บักลินใหม่ย่างหลายอยู่ตัวละ <laughs> อ่ะ มาวันนี้แถมบักลินใหม่คือเก่าได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางสุโขทัยเอาไปเพิ่นแสบปะเนาะพ่อตาเพิ่น อุดหนุน รถไถนาไปสามขั้นพุ่น อ่า เอฟ ซี สุโขทัยครับไป เอา เอาซ้ำนี้นะพี่น้องเด้อประมาณสิบเอ็ดนาทีครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุขคนครับสวัสดีครับ อ่าลำลำเรื่อยๆครับ เตรียมข้าวนาปรังเตรียมเลยนะครับช่วงนี้อ่า ขันหอดย่ามมากอู้ยแลนพักแลนหาครับ สวัสดีครับ